สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหัวโต หลังยันสี่แถวนะคะพี่ ปี2525นะคะพี่เป็นเนื้อทองแดงสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญนารายณ์แปลงรูปหลวงปู่ทวด หลังอาจารย์นองนะคะพี่วัดทรายขาวปี2537นะคะพี่เป็นเนื้อทองแดง รุ่นนี้ตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะคะ รีบหาสะสมเก็บกันไว้นะคะพี่ สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกปี2528ออกวัดพุทธนิคมนะคะพี่จังหวัดสระบุรีสภาพสวยนะคะพี่องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูจังหวัดลพบุรี ปี2523นะคะพี่ออกวัดชีแวะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่สวยมากองค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเม็ดกระดุมหลวงปู่คำแสนวัดป่าดอยมูลนะคะพี่จังหวัดเชียงใหม่ปี2520นะคะพี่สภาพสวยองค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่สวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเนื้อเงินลงยาสีเหลืองหลวงพ่อสว่าง วัดท่าพุทรานะคะพี่ปี2537สภาพสวยเลยนะคะพี่องค์นี้ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญยืน หลังพปรนะคะพี่ปี2519หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่สภาพสวยนะคะพี่น่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระประธานวัดโคกเมรุ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพี่ปี2517เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองในหลวงร9เสด็จเททองนะคะพี่ปลุกเสกพิธีใหญ่นะคะพี่หลวงพ่อคล้ายหลวงปู่เขียว อาจารย์นำและเกจิสายใต้ร่วมปลุกเสกมากมายเลยนะคะพี่เหรียญนี้พิมพ์ใหญ่นะคะพี่สภาพสวยน่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ ถ้าใครชอบจัดไปได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูจังหวัดลพบุรีไม่ทราบปีสร้างนะคะพี่สภาพสวยองค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อในกุฏ วัดกุยบุรีนะคะพี่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์รุ่น2นะคะพี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพดีมากเลยนะคะพี่น่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่650นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีนะคะพี่รุ่นแรก ปี2521นะคะพี่เป็นเนื้อตะกั่วอาบทองแดงสภาพสวยดูง่ายหายากน่าบูชามากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,000 นะคะ มีลูกด้านในนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรีอายุ84ปีปี2532สภาพสวยนะคะพี่น่าสะสมองค์นี้ขอที่450นะคะ มีลูกด้านในนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชนั่งบัลลังก์นะคะพี่หล่อแบบโบราณ เป็นเนื้อทองผสมเก่ามากนะคะพี่ไม่ทราบที่สภาพดีนะคะองค์นี้ขอที่ 1,200 นะคะ เก่ามากนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธเนื้อผงวัดปากบางจังหวัดอยุธยานะคะพี่สภาพสมบูรณ์มากพระเก่าๆสภาพแบบนี้น่าสะสมมากๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงพิมพ์วัดสามปื้ม สภาพใช้นะคะพี่ไม่มีอุดไม่มีซ่อมนะคะพี่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,000 นะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผนเนื้อผงหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดอยุธยานะคะพี่อายุครบ8รอบ ปี 2552นะคะพี่สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี รุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะคะพี่ปี 2534 ผสมผงอังคารนะคะพี่หลวงปู่โตสภาพดีนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปได้เลยนะคะ ราคาถูกนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หนุมานไม้แกะ ก้นมีรอยจานนะคะพี่อักขระยานเก่ามาก แกะได้สวยมากนะคะพี่แต่ว่าไม่ทราบสำนักนะคะพี่น่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,000 นะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปเลยนะคะ สวยนะคะพี่เก่าด้วยนะคะ คุ้มนะคะพี่ราคา 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นปากัดมหามงคลเนื้อเงินแท้นะคะพี่หลวงพ่อน่วมรุ่นครบ8รอบ สำนักสงฆ์ศรีประจันนะคะพี่จังหวัดสุพรรณบุรีปี 2558นะคะพี่กล่องเดิมเป็นเนื้อเงินแท้นะคะพี่หายากน่าสะสมองค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,000 นะคะ กล่องสวยนะคะพี่สีเขียวเหนียวซับนะคะ เดี๋ยวให้ดูปลาข้างในนะคะ นี่นะคะพี่ สวยเลยนะคะ นี่นะคะพี่ น่าเก็บสะสมน่าบูชาเป็นอย่างยิ่งนะคะ1,000 นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยารุ่นรวยรวยเฮงเฮงปี 2560 ตอกโค้ดด้านหน้านะคะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญโชคลาภมหาบารมีหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนะคะพี่จังหวัดนครสวรรค์ปี 2564นะคะพี่เป็นเนื้อโลหะลงยา ต่อโค้ดหมายเลข 81 กล่องเดิมนะคะพี่สภาพสวยองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ กล่องสวยนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่องค์พระด้านในสวยมากนะคะพี่ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ราคา200คุ้มๆเลยนะคะพี่ สวยมากเลยนะคะ สวยมากนะคะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ